สวัสดีครับอยู่กับช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มนะครับ วันนี้จะมา พาไปดู วันนี้อยู่ใน map ปล้นธนาคารนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มาปล้นธนาคารใน map นี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะ แต่แค่ จะมาพาทุกคนไปดู Easter egg Easter egg หนึ่งครับ ซึ่ง หลายๆคนน่าจะชอบกันนะ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวรอช้า ปึ๊บให้กระโดดขึ้นมาตรงรั้วครับ ตรงนี้เลยนะ ต้องเล่น first person ก่อนนะครับ ให้แล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนู้นนะทำไมมันกระโดดไม่ได้ มันต้องเกาะตรงนี้ก่อนมั้ง อุ้ยร่วงเลยครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน ต้องเป็นตัวเล็กเหรอ ไม่ ตัวเล็กก็ได้ ทำไมมันไม่ได้เนี่ย ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่า เดี๋ยว เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม นี่ไงเป็นแมวครับ แมวดำด้วยนะ โอเคครับ มาแล้วครับ มาถึงแล้วครับ นี่ก็คือแมวนั่นเองนะ ถ้าเราคลิกมันจะมีเสียง โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ไหมถึง 50 Subscribe นะครับ จะได้ฉลองสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย